สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้เวลาเข้าคอก
มาแล้วมา
ไป อ้าวไม่ไปบ่
มาแล้ว
เอาไปเร็ว
อืมแม่มีหมักซีดา
ไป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  ไป
ยาคนละครึ่ง
ไป ไป
โครงการคนละครึ่งนะ
โอ้โหโอ้โหดูดูหลอกดูหลอกให้กินหลอกหลอกให้กินฝรั่ง
เออ
เอออย่าเพิ่งให้กินนะให้ไปถึงคอกก่อน
ล่อล่อล่อไปถึงบ้านก่อน
เออเออเออ
เออเออเออดู
เออเออ
ไปเลยวิ่งเลยไปเออ
ท้องมาดิ จะมีลูกแฝดแรกในโลกหรือเปล่า
เออ เอา เออโอ้ยท้องเนาะ
อืม
อืมดูท้อง ท้องบุญเหลือใหญ่มาก
เอาบุญเหลือ
เออ
เอาเอาไม่ไม่เหลือให้แม่เลย
เออ
เออ
เออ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 
โอ้ยตกดินเลยเนาะ
อ่ะไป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  ไปเร็วไปไป
ไม่ได้มันไม่กินใบตอง
ไม่มี
กินกิน
ไปเร็วเร็วเอาดาดามันไม่ไป
เอามันเคี้ยวก่อน
อ๋อมันเคี้ยวก่อน
ดูมันเคี้ยวอย่างอร่อยนะน่ะ
เออเออเออ ไป
นั่นมันเคี้ยวสิ มีอีกไหมมันบอก
มามา
มีอีกไหม
มามามา
นี่
มามา
จริงใบนี้ก็ทำได้
มา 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 ดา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 ดูดาดาดู
เตรียมมาแล้วนะ
นี่
มาโอ้นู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 โอ้ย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 
ไปต่อที่ เป็นน่าจะเนาะ
โอ้โหดูเห็นปุ๊บ
คิดเป็นใช่ไหม
โอ้โห
อ่ะ
เฮ้ย
มันบอก
กินไหม
ไม่กิน
ถ้าไม่
เห็นไหม
กินไม่ได้
กินฉันจะไปทำกระทงนะ
เออไม่กินมันบอก
เออ
กระทงเอาไปไม่ต้องฉีกเลยเนี่ย
เตรียมไปทำกระทงแล้ว
ไม่ต้องฉีกเลยเนี่ย
ไม่ต้องฉีกฉีกให้แล้ว
เออ
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ซับ อันนี้ยังไม่ได้ซับ มันต้องไปซับก่อน
อ่า
อันนี้ยังไม่ได้สับ เดี๋ยวฉันจะไปสับก่อนนะ
เออ
หัว หัวปีตานีต้องกินกับผัดไทยเนาะ
เหรอ ยาไปตัดเยอะๆตัดเยอะๆไป
เอาไปตามไหม ไป เราได้มาแล้วนะคะ
อ้าวอันนี้เขาจะไปทำกระทง
จะไปต่อไป
ไม่ต้องก็แบกเอาไหม
ใบตอง
อืม
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยใบตองอันนี้แหละ
ไม่ต้องก็แบกเอา
เอานี่เลยเหร
ใช่
เออ เอาไปเลย ถ้าไม่อยากแบกเอาก็ฉีกเอาเลยนะไปที่บ้าน
อย่าไปเอาใหม่ดีกว่ามั้ย
ไปเอาตรงไหน
เอาไหน
สีเขียวนี่ยังสวยแล้ว
เอาที่ต้นมัน เหรอ
เขียวปื้อๆเนี่ย
อันนี้ อันนี้ใบตองตานีมัน
มัน
มันสวย
ทำกระทง
กรอบ
อยู่แล้ว
ได้
มันกรอบ
ใบตองตานีเนี่ย
เห็นเห็นชาวบ้านเขาเอา อันอยู่ในอันนั้นได้อยู่ในสวนหย่อมนั่นได้
ฮะ ไม่ใช่เขาทำไอ้นี่บ่เอากล้วยตานีบ่
แล้วแต่ได้เบิร์ดได้หมดทุกอย่าง
มันกรอบ ใบนี้มันมันกรอบมันจะขาด
กรอบจะดีเขียวดีออก
อ้าวเขาบอกว่ามันกรอบ
แล้วจะเอาไหนเอาเบอร์เอาใบอะไร
มันก็ขาดอยู่แล้ว
แล้วก็ฉีกประมาณนี้แหละ
พี่จะ พี่จะเอาอะไร พี่พี่จะ
เวลาเราพับไงเวลาเราพับเป็นรูปทรงนะ
เอาเสด็จพี่กับเสด็จน้องก็เอา
พี่จะ
เอา
เพราะเวลาเราทำกระทงเนี่ย
ว่าไงบ้านไทยบ้านมีประสบการณ์หรือเปล่า
ว้ายคือไม่อยากจะสอนเสือเลย
นี่เวลาเราพับกระทงเนี่ย
เออเอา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  เขาบอกว่า
มันก็พับนี้
นี่นี่นี่
ก็ที่เขาทำบ่ายสงบ่ายสีก็เอาไอ้นี่แหละ
นี่ นี่มันทาพับง่ายๆกระทงไม่ได้ยาก
เออ
นี่ก็พับแบบนี้
เอาสอนครูทั้งหมดเลยบัดนี้
นี่ก็เป็นอยู่นี่กระทงนี่ไงมันไม่ได้
อืม
เออใช่
นี่ย่าก็พับแบบนี้
เนี่ย
ฮะ
เอา
นี่ก็พับแบบนี้
เนี่ยเอาใบเขียวๆแบบนี้แหละ
เออก็เอาอันนี้ก็เอาเลยนี่
แล้วเราก็ปักลงไป
อืม
ปักตรงนี้จึ๊ก
อืม
หรือเขาจะเอา
ก็ใบนี้ก็ได้
เออได้อยู่ได้อยู่
จะเอาแบบง่ายๆไงก็ได้แล้วแต่
ปะ
เอาไปเลยนี่เอานี่เอา
เอาไปเลย
เนี่ย
เสียดาย
สรุป
สรุป
เอาใบนี้แหละอ่ะ
ใช่มันเขียวดีเนี่ย
ปะปะปะไปทำกระทง
สรุปก็เอา
มามาจะอันเนี้ยให้
อันนี้เลย
ฮะ
ง่ายๆต้องเอาไปก้านกิ่งมันนี่เอาตัวนี้
สวเตรียมทำกระทงลอยกัน
เอา
แล้วใครจะหอบไปแล้วแม่กิ่งก้าน
เอาแต่ใบ
อ้าว
ไปอะ
เอาก้านไปด้วยอะ
อย่าเอากันไปเลย
มันหอบง่าย
เอาเอาไปเลยจ้ะเอาไป
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เสือ แบกไปแล้วท่านผู้ชม
เอานี่เอาแล้วนี่ไป
สบายสบาย
เอาไปแบกแบกแบก
บัดนี้
อืมกว่าจะลงตัว
ว่าจะลงตัว
ไปนะคะเราก็ไปดูกันนะคะตอนนี้ก็เป็น
ไปเอาถือไปก็แล้วกันเนาะเอา เอาถือไปเลยงั้น
ของการขน
อย่าเอาไปแล้วนะ
นะเอาอะไรอ่ะ
มันขี้ร้าย
ตอนของ
มันขี้ร้าย
เอามันงามๆนี่
นี่ไงงามๆข้างล่างนี่ยาวอย่างนี้นี่
ก็เอาไปมันได้หมด
ได้หมดย่ามันจีบได้หมดนี่เอา
เรา ไม่ได้ก็
อ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะตอนนี้เราแบก เราแบกก็ใบตองกลับ โอ้ย นี่นะคะคนนั้นก็แบกไปอยู่ข้างหน้า เอฟ ซี อันนี้ก็แบกอยู่ข้าง ลอยลอยกระทง นะ ว้าดอกปอเทือง เหลืองเต็มทุ่งโอ้โหดอกปอเทือง ออกดอกเหลืองอลาม โอ้โห ทุ่งปอเทืองนะเนี่ยท่านผู้ชม สวยมากเลย
บางช่องเนี่ยใช้ใช้รูปจาก Google มานะฮะ
เดี๋ยวช่องเสือนั่นแหละ อุ้ยสวยมากเลยท่านผู้ชม เอฟ ซี ดอกปอเทืองขึ้นแล้วสวยไหมคะ นะสวยไหมนะถึงแม้มันจะออกไม่เสมอกันนะ นะอย่างน้อยมันก็มี ความสวยงามมดก็ขึ้น อ่าดอกคอสมอสก็ขึ้นนะ เอฟ ซี นะ อ่ะ
เขาให้เวลาสามนาที
เอาจับเวลาทำบอก
เออ
ว่าใครจะไอ้นี่บอก
มันไม่ได้ยากนะกระทงมันไม่ยาก
อ่ะ
เออ
ป้าไทยบ้านบอกทำกระทงง่ายๆนะท่านผู้ชม
เอาเลย
ง่ายเหมือนปอก
เอาเลย
จัดไป
กล้วย
ง่ายเหมือนปอกกล้วยอ่ะ
ใครจะสวย อ่ะ
อ่ะ
ปีนี้ เอาแล้วทำมาคู
แข่งกระทง
ฮะ
เราไม่ได้ทำแข่งกระทง
เออ
เหรอ
เรา
ทำตามความพอใจ
ทำ เราทำเราทำลอยเองนะคะเราไม่ได้ไปแข่งกับใครนะท่านผู้ชม นะ เนี่ย เสือเสือเตรียมอะไรมา
มาจุดไฟ
อ๋อเสือจะไปทำทางนู้นบ่
เราก็ทำตรงนี้
เออเอา
ย่าจะได้มีดจ้าค่ะหั่นไหมหั่นเป็นวงเป็นวง
เอออาหารเป็นวงเป็นวง
จะหันได้บ่เป็นวงเป็นวง มีมันต้องเห่าๆได้
เออมีเห่าเห่าได้
เออเอามีดขาวๆมาหั่นเป็นวง
นะ คงก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุข นะเราก็คงจะลอยสะสะแถวนี้แหละ เอฟ ซี ไม่ได้ลอยไกล ขอเข้ามาแม่คงคาใกล้ๆตรงนี้แหละนะคะไม่ได้ไปไหน นะ จ้ะ อ่ะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นะจอดรถไว้นู่นไปเติมน้ำมันมานะพอดีน้ำมันมันหมดนะก็เลยไปเติมนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรขน นะ
เราจะเอาอะไรเรื่อยยะ
นี่ค่ะ
นั่นแหละมันไม่มี
ไปเติมน้ำมันรถใบเงินนะคะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจค่ะ
ร้านกาแฟบ้าง
นะขอบคุณมากค่ะ
ฮะ
นะ สวัสดีค่ะ